สวัสดีครับผมมาสเตอร์อึ่งครับ มาส่องโจทย์สอนเขียนแอปพลิเคชันออนไลน์กับมาสเตอร์อึ่งวันนี้ครับ ลูกค้าต้องการทำแอปพลิเคชันทรงแบบ TikTok เลยนะครับ ลูกค้าตั้งโจทย์ว่าให้ทำการนะครับสร้างแอปพลิเคชันที่ทำการดึงวิดีโอนะครับจากแกลเลอรี่นะฮะเสร็จแล้วเอาวิดีโอเนี่ยมาทำการนะครับ ให้สามารถทำการตัดต่อได้ ให้สามารถทำการบีบอัดขนาดของวิดีโอได้ ให้สามารถทำการเลือกปกวิดีโอได้นะครับเมื่อดูผลงานของลูกค้าครับนะครับนะครับเราก็ทำการเลือกนะครับวิดีโอที่อยู่ในแกลเลอรี่ของเรามาทั้งหนึ่งอันแบบนี้นะครับ เลือกเสร็จปุ๊บมันจะทำการนะครับโหลดเข้าไปอยู่ในตัวตัวที่เป็นเครื่องก่อนนะครับ เสร็จแล้วจะเข้ามาที่หน้าที่ใช้ในการตัดต่อแบบนี้นะครับ อันนี้เราทำการตั้งค่าว่าให้วิดีโอเนี่ยทำการตัดต่อเนี่ยให้วิดีโอเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบ วินาทีแบบนี้นะครับ สามารถเลือกการ trim ได้ สามารถเลือกการปกได้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นโจทย์นะครับของลูกค้าที่มาเรียนแอปพลิเคชันตัวต่อตัวตัวต่อตัวคอมพิวเตอร์ในในในคลาสคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเรียนกันแบบตัวต่อตัวครับนะครับหนึ่งวันจะมีแค่คุณหนึ่งคนแค่นั้นเองนะครับ โจทย์กรรมเลือกได้ครับ คุณต้องการทำแอปพลิเคชันแบบ TikTok แบบนี้ ซื้อขายออนไลน์ หรือทำแอปพลิเคชันที่ใช้ในการนะครับอ่าน คิว อาร์ Code บาร์โค้ดเช็คสต็อกนะครับ ตั้งโจทย์เข้ามา